สวัสดีครับ สวัสดีช่องพี่สอง JO1 นะครับ วันนี้พามาดูสวนลองกองนะครับ สวนลองกอง ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ สวนของพ่อกับแม่นะครับ อยู่ที่อุตรดิตถ์นะครับ มาดูครับ อันนี้มาดูก่อน นี่ครับลองกองมัน อันนี้ต้นนี้นี่เขาตัดไปแล้วนะครับ แล้วมันเหลืออันเนี้ย อันนี้คือยัง มันยังใช้ไม่ได้นะครับ มันขาวแล้วแต่ว่ามันยังเปรี้ยวอยู่ เนี่ยมันเพิ่งจะขาวหมด ก็แต่ก่อนเนี้ยสักวันสองวันมันเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับ มันเป็นแบบนี้ อันนี้มันยังมีเขียวอยู่ ไอ้กินไม่ได้นะครับ เพราะมันยังเขียวอยู่ นี่ครับ อันนี้ก็ยังนะครับ ใหญ่ไหมครับ เนี่ยครับ เท่า ฝ่ามือครับ ไปดูอันที่ พ่อตัดจะไม่เหมือนอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบที่เขาขายตลาดเขาจะตัดแบบนี้ไป มันจะออก ไม่เปรี้ยวมันก็จะจืดนะครับ มันจะยังไม่หวาน แต่ที่สวนพ่อตัดคือ หวานเลยนะครับ นี่ครับมาดูต้นที่เขาตัดกันนะ นี่ครับ นี่
เตี๋ยวซื้อให้25 บาทเองไก่เป็นน่องๆไก่
เนี่ยหวาน
มันไม่รู้ร้านแล้วกระจกเนี่ย ติดแต่ป้ายกรมทางว่ารู้แล้ว
นี่ครับแบบนี้ครับ นี่เขาตัด
ของเขามัน25 บาทเยอะด้วยแล้วก็
นี่ครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่เขานะไก่เป็นน่องเลยนะ ของวานร้อยนึง
แล้วก็ อันนี้ ตัดแล้วใส่เข่ง เข่งหนึ่งถ้า พอดีเข่งประมาณ20 โล เนาะยังไม่เต็ม อันนี้เต็มแล้ว
แต่ฝั่งโน้นเหมือนจะหวานกว่า
นะครับ มันงอมมันก็เลยเวลาตัดลงมา มันก็เลยหลุดออกจากขั้วมันร่วง แต่จริงๆมันงอม แต่ไอ้ลองกองที่ เขาตัดแล้วยังเป็นช่ออยู่อะ
ฝั่งใช่ฝั่งทางที่เราตัดรอบที่แล้วเนี่ย
เปรี้ยว
หวานโอ้โห
ไม่หวานหรอก เปรี้ยวกับจืดอันเนี้ยมันจะหวาน
ครบยัง
อันนี้ช่าง ตามออเดอร์
อันนี้ของใครเนี่ย
อันนี้ของน้าออนไงน้าออนถุงนึงของวานแล้วก็ของไอ้ต้อยไอ้ชุดนี้ของไอ้เอ็ม
หวานมาก หวานฉ่ำเลยแหละ
จะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้เปล่า
เนี่ย
หรือจะไปเสียค่าไฟ
ระวัง
ไม่ได้ค่าไฟจะไปติดต่อไฟฟ้านัดเขาไว้บ่ายโมงครึ่ง
เออไปติดต่อไฟฟ้า
ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้จ่ายเหมือนกัน
ยังไม่ได้ไป
โอ้นี่เอ้า
รอใบเตือนมาก่อน
เออ
มา
รีบจ่ายไปไหน
วันสุดท้ายของใบเตือน
นี่ครับ
นั่งไปเถอะเขา
แล้วเวลาตัดก็ต้องขึ้นนะครับเนี่ยครับพ่อปีน
เดี๋ยวเอาไปบ้าน ต้องวางเอาไปให้มัน
ต้นนะครับ
เพราะว่านั้นห้าตอนแรกนับสี่เอาเอ็มมันก็แยก
พ่อปีนต้น ข้างบนนะครับดก
โอ้หิ้วไปเถอะยกเข่งมันหนักนะ
ดกมาก ต้นหนึ่ง
เข่งมันหนัก
เฉพาะ ต้นเนี้ย ต้นนี้ประมาณ50กว่าต้นเนี้ยอันนี้ก็ตัดไปแล้ว100 โล
ร้อยกว่า
100 กว่าไอ้ที่อยู่ข้างล่างเนี่ย1 2 3 4 4นี่นะเพราะว่าตอนแรกมันเต็ม4เข่งแล้วเขาแบ่งใส่ถุงไปแล้ว4ก็ 80แล้วเนี่ย
เอาไปให้ต้อยโอ้
เฉพาะตรงเนี้ย
ยกไปแค่
จากต้นนี้ต้น
ไม่ไหวค่ะไม่
นั้นก็พอแล้ว
เดียวเนี่ย
ไหวหนัก
นะ
80แล้วข้างบนยังมีอีก
เดี๋ยวตู้นี้ไว้ต่างหากเพราะว่ามัน
ข้างบนอีกเท่าตัว
นี่เดี๋ยวให้เขา
เดี๋ยว
ผมว่าน่าจะ 100ประมาณ
เจ้า
ไปให้
150 โลอ่ะต้นเนี้ย ต้นเดียวครับ
เดี๋ยวมอน
โน้นฟักผ้าไปฟักผ้า
นี่ครับ
อันนอนไปปักข้าว
อานุน พี่เขย ตัด
เดี๋ยวหลัง
เต็มต้น อันนี้เจ้าของตัดนะครับ ก็จะช้าหน่อย แต่ถ้าไม่ใช่เจ้าของนะประเภทแบบงานด่วนน่ะ เขาจะมาเป็นถุงปุ๋ยแล้วก็ลูดลูดลูดไปเลย อันนั้นไม่ใช่เจ้าของ
อันนี้ปลานีตหน่อย
อันนี้ปานีตค่อยๆตัดเพราะว่ามันจะร่วง เจ้าของตัดก็จะช้าหน่อยถ้างานด่วนนี่มานี่ รูดรูด ก็ปีนี้ก็เสริม นี่ครับต้องมี ฝั่งสแลนไปมันคือถนน ต้องใส่สแลนกันแล้วก็ติด ลวดหนามเสร็จซื้อเป็นลวด ขึงกั้นไปด้วย ดูต้นนี้อีกต้นครับ
กล้าเดินอ่ะตะกร้าดำหมด
นี่ดูต้นนี้อีกต้นนึง ต้นนี้จะไปสกลนครนะครับต้นนี้เขาเก็บไว้ให้หลานนะครับ พรุ่งนี้ผมมาเนี่ย วันนี้วันที่7นะครับวันที่7นะครับ7 สิงหา เดี๋ยววันที่9วันเสาร์วันนี้พฤหัสนะครับวันที่9วันเสาร์ ผมจะไปสกลนครตอน8 โมงนะครับ เตรียมตะกร้ามาให้เขาแล้วเขาก็จะตัดเนี่ยครับ อันนี้ แม่ก็เตรียมไว้ให้หลานเขา ลูกสาวมาอยู่สกลนะครับ เนี่ยครับ เอครับ
แต่งมันก็ลูกไม่ใหญ่อีกอะอาตีลูกกระป๊อดกระแป๊ดแต่งไปเถอะอย่า
เอครับ
ว่าหน่อยเดียว
ไปเสียดาย
มีไม่กี่เข่งแล้วยาย
แสดงว่า
ลองกอง
มันไม่ถึง 10 เข่งแล้ว
ไอ้สวนนี้ไม่ค่อยแต่งเลยนะเนี่ย
ต้นที่บ้าน
โน่นกี่เข่งไม่รู้น่ะ
แต่งหมายถึงตัดเอามันออกมั่ง
นี่ครับ
แต่งที่ว่ามันดกจัดก็เอาออกมั่งให้มัน
ที่ว่ามันติดดกๆถ้าไม่งั้นลูกมันไม่ใหญ่คนสวนเขา
นี่
ให้มันห่างๆกันไง
จริงๆคนสวนเขาเอาไว้เนี่ย
เลาะให้มันห่างๆกัน
ไว้เป็นศอกเป็นศอกให้ห่าง ของเขานี่เป็นปั้นใหญ่ๆเลยนะ
ก็ขายช่อสวย
อันนี้ตัด มาแล้ว ได้กี่เข่งแล้ว
บนโน้น
ไปนู่นห้าเข่งแล้วทั้งเหนือนู่นน่ะ
สี่หรือห้าไม่รู้
บนโน้นกี่เข่ง
5
สี่หรือห้าหมดเลยฝั่งโน้นเข่งที่เอาไป
5 6
ไม่พอแล้วใส่กระถางนั้น
7 8
ไม่รู้อ่ะอาภาตัดกันได้3เข่งอ่ะสองคน
10เข่งแล้ว
มันขาด20 เข่ง
เจ้าถิ่น
แต่ไม่รู้ว่าเข่งมีเอาพาไปกี่เข่งแล้วมันเต็มหมด
อยู่เข่งเดียวเด้อไปเที่ยวที่แล้วเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
แล้วอันนี้
ไม่รู้อ่ะ
เข่งมันไม่เข่งมันรั่วเข่งนั้น20อะ ขาด20อยู่เข่งเดียวไปเที่ยวที่แล้ว
เนี่ยมันดกไหม ถ้าบอกว่ามัน พอต้นนี้ก็เป็น100 โลแล้ว
โอ้ต้นนี้เยอะ
อยู่
ต้นนี้บอกไม่อยู่
ห้าเข่งก็100 โลแล้ว
ก็
เนี่ยถามว่ามันใหญ่ไหม
ป้าก็ตัดไปให้2ต้นไง ก็ตัดอีก7ต้น
นี่ครับ เห็นไหมครับ
7 ต้น
ถ้าจะเอาต้นนี้ก็ขยับไม่ได้
พวงดี
อาจจะได้
สองต้นต้นนู้นด้วย
มันเป็นบางอัน
มาทำ
ต้น
บางอันมันก็พวง
เลย
ตั้ง
ดีเนี่ย
เอาเด้อ
ดกไหมดก
โอ้
เนี่ย
ลืมค่าไฟ เอาไปฝากหมดเลยขยักไว้ไอชา1,000เอ้ากูเอ้ยลืมค่าไฟว่า
ดกมาก
เดี๋ยวเจ้าของคุณจะกลับมาเสียพอดีไอ้สองมันจะใช้ไปเสียให้ก่อน เดี๋ยวกลับมาเอาให้ ไอติม มี1,000เขาซื้อมา3กล่องขอเขามากล่อง
นั่งกินอยู่นี่อืดท้องอยู่เนี่ย
อันนี้ต้นหนึ่ง
วานนี้คนนั้นขายกุ้ยช่าย ขายแล้วก็เอามา
ขายกุ้ยช่ายให้ต้อง 2 กล่อง
ให้กล่องแล้วพอฝนตกมาให้อีกกล่องนึง
ฝนตกให้2กล่อง
ไอ้ห่า
เอาป้า
ขอไอ้นั้นเราวางไงขอโต๊ะวาง
ขอโต๊ะวางขอถังวางบอกเอาไปเลย
มาขายของก็ไม่เตรียมอุปกรณ์มานะ
พออาติจะมาอาติเขาก็ให้ยืมโต๊ะมั่ง
มันเอามอเตอร์ไซค์มาใส่ท้ายมา
ไอ้พวกเนี้ยมาขายของอยากมาขาย
บอกเอาโต๊ะไปนั่ง
นี่ครับต้นนี้ก็ดกครับ
สีทองเหลืองที่ไหน
ดูครับ
มันไม่รู้เรื่องนี้เนี่ย
ไม่รู้
กู้ภัยเอามัดติดหลังมา
ที่ไหน
เอามัดติดหลังมาสอบเอามาไม่ได้แล้วเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเอาอะ
อันนี้ต้นนี้
แถวหน้าประโคนนี่แหละ
เนี่ยแหละเก็บไว้ให้
แถวหน้าประโคนนี่
อันนี้เอาไปให้ นี่ครับ ลองกองนะครับ สวน ที่อุตรดิตถ์นะครับ